เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมเดิมเช่นเคยก็คือเกม Forsaken นั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า 007N7 กับอะไรนะคูคิดใช่ ซึ่งสองตัวนี้จะมีความสัมพันธ์ที่เป็นพ่อลูกกัน โดย 007N7 ประวัติก็คือจะเคยเป็นแฮกเกอร์มาก่อน เป็นประวัติแฮกเกอร์ แต่ได้กลับตัวกลับใจแล้วหันมามีลูกบุญธรรมก็คือครูคิด ส่วนครูคิดก็ไม่แน่ใจเรื่อง story เท่าไหร่ แต่เหมือนเขาจะมีรูปลักษณะเป็นก้อนก้อนเนื้อที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ นั่นแหละ โดยที่ความสามารถของครูคิดคือการที่วิ่งไวมาก ไวเท่ากับเจสัน แต่จะมี skill พิเศษก็คือ projectile อย่าง Corrupted Nature ที่สามารถปาใส่คนที่อยู่ไกลไกลได้ กับ Walk Speed Override ที่สามารถพุ่งไปหาคนได้ มันยังมาพร้อมกับ skill อย่างเรียกเรียกลูกน้อง ข้อเสียของคูคิดก็คือมันไม่มี skill เปิด map นั่นเองทำให้คูคิดนั้นแพ้ทางตัวอย่างพ่อของเขามากคือ 007N7 ที่มี skill ในการพรางตัวเช่น ตัวโคลนที่จะทำให้ติดสถานะ undetectable ทำให้คูคิดไม่สามารถมองเห็นตัวของ 007N7 ได้ แล้วก็คู GUI ที่เมื่อใช้แล้วจะชาร์จเป็นเวลา 6 วิก่อนที่จะ warp ไปจุดที่ไกลที่สุดในก่อนที่จะ warp ตัวเขาไปในจุดที่ไกลที่สุดที่ห่างตัวเขา ก็คืออยู่ไอจุดมันจะมีลูกศรชี้บอกอยู่อะแล้วเมื่อไอครบ6วิมันจะพาเรา warp ไปจุดที่ไกลที่สุดจากตรงที่เราอยู่ประมาณนั้น ส่วน N7 นี่ไม่ต้องสนใจก็ได้มันไม่ได้มีมันไม่มีความสำคัญอะไรหรอก เอาเป็นว่า 007 N7 คือพ่อของครูคิด แล้วถูกออกแบบมาให้แก้ทางครูคิดโดยตรงนั่นเอง เอาละ ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า เจสัน บาร์เบอร์ เจสันเอาละไหนๆก็ไหนๆละฆาตกรไม่ได้อยู่ใกล้เรา งั้นผมขออธิบาย skill R หน่อย skill R คือการเปลี่ยนโหมดการโคลนไอโหมดที่โคลนนั้นจะเดิน Aimless ก็คือมันจะไม่มีอะไรเลยแบบ มันจะเดินไปมั่วๆ จะเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยว จะเลี้ยวขวาก็เลี้ยว แม่งวิ่งเป็นเส้นตรงอันนี้ไงเลี้ยวเลย เออ ส่วน path ฟันก็คือมันจะไปจุดที่ไกลสุดก็คืออย่างที่ผมบอกว่าถ้ากด skill E มันจะเป็นการว่าไปจุดที่มัน mark เอาไว้ ซึ่งการที่เป็นไอโหมดอันการที่ว่าไอโหมดของโคนเราเป็นโหมด path ฟานก็คือมันจะวิ่งไปตรงจุดตรงนี้แทนการ warp ใช้ได้ดีเพราะว่าคืออย่างน้อยมันก็วิ่งฉลาดกว่า Aimless แล้วกัน คือมันไม่ได้ฉลาดกว่าหรอกแต่อย่างน้อยก็ฉลาดกว่า กับ cursor ที่มัน cursor นี้ยากหน่อยคือเราต้องพยายามควบคุมตัวเรากับเนี่ยไอตัวโคลนไม่ชนกันด้วย เป็นประมาณนี้ เพราะว่ามันจะเดินตามเมาส์ของเรา แต่เราก็มีเทคนิคก็คือไปเดินไล่ฆาตกรแม่งเลยให้เป็น body block แทน เพราะว่า body block ของตัวโคลนมันฮะ อ๋อ ไม่โดนเอาง่ายๆว่ามันมีอยู่3โหมดซึ่งผมไม่ใช้แต่ Pathfinder ผมขี้เกียจมาควบคุมมัน เอาล่ะ และดูเหมือนเจสันตานี้จะเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยก็น่าจะชนะง่ายเลยแหละ ตายก่อนอีกเยี่ยม body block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  อ่ะ ใจรอดโว้ย body block ไอ้น้อง เจอ007 S7 body block โอ้ย ตาเราแล้ว เดี๋ยวจะตบกระบาลให้แตกให้หมดเลย ป่าใส่ ตบด้วยลูกน้องเอ้ย แม่งจุกเรียบร้อยโดนลูกน้องเรียบร้อยโดนลูกน้อง โดนแบบ double ก็โดนตาย เฮ้ยพ่อวันนี้พ่อเก็บไว้คนท้ายดีกว่าจะฟังเพลง Corrupted นะ <laughs> Corrupted ไอ้นี่อยู่ใกล้กว่าอีก ตบ ตบ แม่งเดินไทยอีกคน กูก็มีดาบแดงด้วยตาย แล้วไอตัวฟ้าตะกี้นี่หายไปไหนแล้วเราปีลังนี่เหรอ เอาหายไปเลย หายไปเลยโอ้ยนั่นพ่อเราเอง ไอ้นั่นตัวอะไรออเกต อะถือพานนะพานนะตะกี้จะทำอะไรฮานนะ ฮานนะกูยังเดินไปถึงเลยฮะ ไปเลยลุงน้องเรียบร้อย มาติดเอโพสกันหมดเลยติดบั๊กอะไรวะ ตายเรียบร้อย อ๋อแต่เกมมัน80มัน40%ดูทีเดียวตายเลย แชร์วาร์ปไปพ่อ แชร์วาร์ปสิ โอ้ยโอ้ยคือ เสกตัวปลอมแล้วจะวิ่งใส่กูทำไม มาดิ แอวแอวแอว โดนไล่ใส่ลูกน้อง แอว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 ตาย โอ้ย21ยังไงกูชนะฟังเพลงไปก่อนแล้วกันชิวๆ ไปได้ไปไล่มัน ไปไล่พ่อเก้าเอ้ยมันดื่มโค้ก อ่านนะ วิ่งแข่งวิ่งแข่ง จะไปไหน เอ้ยยังทันอยู่นะพ่อจ๋ายังทันอยู่นะ ยังทันอยู่นะยังทันอยู่นะ ยังทันอยู่นะยังทันอยู่นะ วิ่งทันอยู่นะ ตาย อ่ะ เย้ กูคิดชนะ 1x น้อง เอา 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 อุ้ยช่องปั่นอยากปั่นเครื่อง เดี๋ยวเตรียมต้องการความช่วยเหลือส่งตัวโคนไป เชียร์ละมันมา ไม่ทัน ไปดีเพื่อนอันนั้นตัวอ๋อตัวกุยไม่รู้ใครตาย สักแค่ไหนก็เทยวรัตแมนสแตนดิ้ง มันจะฟังเพลง Creation of Parade ป่ะ อ่ะถ้าเขาอยากฟังก็จัดให้ ได้ฟังสมใจ ได้ฟังสมใจ Teaming at the base at it base มันใครแม่งพูดวะ แล้วไม่ตีไม่โดนมันด้วยตีโดนตัวคน มึงสแปมทำไมเนี่ย มึงสแปมใส่ผมเหรอ ไม่ใช่ อ๋อ teaming is the best มันด่าพวกนี้หรือเปล่า กูนึกว่าด่ากูไอ้เหี้ย ลูกน้องมาตบ ลูกน้องมา ลูกน้องไปเอาแม่งตบลูกน้อง ตาต่อไปตาใครวะ ฟังสมใจอยากไหมล่ะมึงแม่งไม่ไล่กันด้วยกูจะหาฟุตเทจไปลงทำไมวะเนี่ย ยับทีม กันจริงๆด้วย มึงสแปมมา3รอบ เออข่าวทอมมี่ที่ซ้ายโอเค มึงไล่กันหน่อยก็ได้เฮียกูไอ้เหี้ย มึงไล่กันหน่อยก็ได้ วันไอ โอ้แล้วแม่งกูเกิดใกล้ที่เกิดสักฆาตกรวาร์ปหนี แกตามข่าวไม่ทันหรอกข่าววาร์ปได้ยังไงล่ะคือเกมมันบั๊กหรือว่าปิงผมแม่งเยอะว่ามันคนที่โดนตีแม่งเอโพสหมดเลย เออมันรู้เหรออ๋อทูทามตายทูทามตายไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยว มึงเอากูมึงเอากู โอ้ย โอ้ยโดน <laughs> ตัวแม่งหมุนดีนึง เวงวิ่งท่าเอโพด โอ้ยมันยูฟิลมาเอทินก็ไม่เล่ากูจะตายหาแล้ว ปึ๊บหลอด โอ้ยมันลงตัวมันลงคนตัวปลอมผม อะไรวะ งั้นกูหนี ไม่มีอีเหลียนไหมไม่มี มันเอากูด้วย มาเด็ดกูแล้วมาเด็ดกูแล้วมาเด็ดกูแล้วว้าไม่ทัน เลือดกูเหลือหนึ่งพอไอ้เหี้ยกูโดนตบกระบาลทีเดียวกูก็ไปแล้ว เลือดไม่ลด ยังรู้ไม่ได้เออ ฮาน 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 จอเบอร์อย่างนี้ดูยาก มันจะไปยูฟูมาเอ็นก็เมนไหมเฮ้ยดัก ไปแล้ว ตีไปตีไป โอ้ยไม่ทัน <laughs> รอด 1% ก็รอดนะจ๊ะ มาแล้วจ้า จัดไปเอ้ยไม่ใช่ทางนี้ มีสุดเจนเจ็ดไม่มีแต่ชิเลสกี้ชิเลสกี้กับทูทามามันจะสักแค่ไหนกันเชียววะ มันจะสักแค่ไหนกันเชียววะอ้าย โดนลำเอาเรียบร้อย ตายตื้อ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  โอ้ยมันหนีไม่ได้บ้า เต็มหน้าหมดโอเคไล่ต่อ Reflection <laughs> ไล่มึงเนี่ยแหละ ไล่มึงเนี่ยแหละ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ยืนมอบเลยนี่วะไอ้นี่ไม่ยืนมอบเลยนี่วะ ไล่โดน วิ่งไล่ ตายเหรอตาย กูนึกว่ากดเลี้ยว ถูทาม ฮะนะทริกสเต็ป ไม่โดน <laughs> ก็เลยจะบอกเลยว่าลูกน้องกูอยู่ในนั้นไม่ใช่เหรอวะ วิ่งได้วิ่งไปกูมี stamina เหลือเฟือ ไม่เหลือหรอกแต่กูรีได้ เหลือมากจะทับมึงตะ ปลาไม่ลงกูปลา มึงไม่ลงกูปลา ไปไล่ต่อ ตึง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 ตายชนะ มาแล้ว แม่งแหลกเลย โอ้ยแม่งแหลกจริงแม่งแหลกจริงถ้าชาร์จยังไม่เสร็จเลย รอดเลย เออว่ะกูรอด ยังไม่ได้ปัดเครื่องแต่ไม่เป็นไรหรอก ตานี้เป็นตาสุดท้ายแล้วกัน เพราะผมจะไปตัดคลิปแล้วอะฮือฮืออะฮือฮืออะฮือฮือ ชิบหายแล้วมันเปิดโหมดเอาเจ๋ง ยับเลยดีกว่า โอ้ยถูทำโอ้ยถูทำถูทำลุมจิกถูทำลุมจิก แล้วแม่งก็หันตามตัวปลอม แล้วแม่งก็หันตามตัวปลอม เออ stun ไม่ทัน เย้ เอาละสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยครับ ใช่วันนี้พิเศษหน่อยผมเล่นเป็นฆาตกร2รอบ แต่ก็มันแล้วแต่วันนะ วันแรกที่ผมเล่นผมกะจะเล่นให้จบเร็วๆแล้วก็มาตัดคลิปพิเศษแต่วันที่2มัน ผมอัดเช้า ซึ่งมันก็มีเวลาเหลือเฟือผมเลยนั่นแหละเอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ไปละ ลาก่อน